วันนี้ไม่ได้มาโชว์ win นะฮะ วันนี้มาโชว์ loss <laughs> ไม่ก็ไม่ loss นะ ก็ ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะตอนแรกมันลงไป100กว่าเลยเว้ยพอร์ตผมอะแล้วมันกลับมา359เพราะว่าผมไปดูโค้ชที อยู่ไหนวะ YouTube นี่ผมเปิดช่องโค้ชทีให้ดู แต่ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะ นี่ ตอนแรกมันลงไปเยอะมาก แล้วแบบ เดี๋ยวผมหาคลิป นี่คลิปนี้ผมไปดูคลิปนี้มา แต่ว่าไม่ได้ใช้ช่องนี้ดูไง เมื่อกี้ผมใช้ช่องเกมดู แต่ว่าอันนี้มันเป็นโครมของช่องนี้ที่คุณจะเห็นคลิปนี้แหละ นะวันนี้เรามาดูว่า ผมเข้าเนี่ย มันให้ดู BB ป่ะ มันไม่ให้ดู BB เทรดแบบบริดนะฮะ เพราะว่าเราตามทุนเยอะ เราต้องการเอาคืนเร็วๆ อันนี้คือผม มั่นเกิน นี่ เห็นเขียวมาปุ๊บ ในตอนแรกมันขึ้นไปเขียวแล้ว แล้วพอผมกดเข้า แม่งแตกนะฮะ ก็เลยลอสไป อันนี้ ขอดูก่อน ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้มีไส้ตบลงปุ๊บ แท่งใหญ่ต่อไปแท่งแดงกดเข้า แล้วก็ไปวินตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยังไม่กลับตัวด้วยอีกสักระยะหนึ่งถึงจะกลับนะ นี่ อันนี้ก็มีขึ้นมา แต่ว่าเหมือนจะไปปิด กินหัว ของ ปลายแท่งแดงก่อนหน้าไม่ได้ ก็เลยกดลง แล้วก็วินนะฮะ อันนี้ บิตคอย นี่ อันนี้เห็นแท่งนี้ขึ้นมาปุ๊บ แท่งนี้เขียวตามปาด ปุ๊บ เรียบร้อยแพ้ มันไม่ใช่ทุกเทคนิคจะใช้ได้ตลอด อันนี้ ปิดเสมอนะฮะ นี่ ลงก็กดลง มันก็มานี่แท่งนี้ พอมันเป็น15วิอ่ะ ถ้า5วิจบแท่งนี้ปุ๊บ อันนี้เราจะชนะนะ ถ้าเป็น5วิหรือ10วิ แต่พอเป็น15เนี่ย มันขึ้นมาปิดเสมอเนาะ บ่าย 2:30นะฮะ พักอะไรก็ไม่รู้นะ ของโรงสีข้างๆ นี่ ตรงนี้นะฮะ วินไป นี่มีไส้ตบขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ลงไปนะ ขึ้นมาเข้าตรงนี้ ทำไมมันหน้าตาแบบนี้วะ แปลกๆ ไม่เข้าใจเหมือนกัน งง นี่ผมพาไปดูตอนผมลอสเยอะๆ นี่ แม่ง ลอสหมดเลย แดงแป๊ดนะ ตอนนี้เรากลับมาเท่าทุน ไม่ได้เท่าอ่ะ ก็กำไรอยู่9บาท ก็ยังชนะเงินเฟ้ออยู่ดีนะฮะ นี่อย่างนี้คือมันลงมาไกลมากเกินไปนะแล้วก็มีแนวต้านตรงนี้อยู่ กราฟน่าจะกำลังจะกลับตัวขึ้นไป ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดูจากทรงแล้วน่าจะไหลยาวนะอย่างนี้ มันจะไปมีแนวต้านอีกทีตรงนี้นะฮะตรง BB ตอนนี้ก็ไหลยาวอ่ะเรียบร้อยทะลุ ผมไม่เข้านะผมไม่โลภตอนนี้ผมรอเทรดคอมโค้ดตอน3 ทุ่มแล้ว แต่ผมอยากรู้ แป๊บนึง ไป 20,000 เลยค่อนข้างมั่นใจแท่งนี้ จะลงต่อ ถ้ากลับตัวผมจะขึ้นเป็น 40,000 แล้วกดขึ้น2 ทีนะฮะ ฝืนเกินไม่ไหว เอามา 40,000 ออเดอร์นี้ไหวหรือเปล่า ไปได้อยู่แล้วมันกลับตัวแล้วเนี่ย เหมือนจะได้แต่เส้นล่างเฮ้ยได้หมด เฮ้ย ไอ้เหี้ย นี่ จังหวะแบบนี้นี่ อย่างงี้นี่ <laughs> ช่างมันพอร์ตทดลองนะพอร์ตทดลองโบกนี้มันมีแค่ 50,000 เดี๋ยวมันมีพอร์ตทดลองเชีย ลืมว่าใช้ Windows Capture อยู่ช่างมัน ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้เอาออเดอร์มาให้ดูเฉยๆไปกลับไปบัญชีจริงเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้รอเทรดพร้อมโค้ดตอน 3 ทุ่ม ใช่วันนี้วันจันทร์ ผมน่าจะขึ้นไลฟ์หลัง 4 ทุ่ม นี่มันจะมีเด็ก มาเอ้ยพี่ไม่ขึ้นไลฟ์สักทีผมนั่งรอตั้งนานแต่วันนี้เด็กคนนั้นมันไม่ไปยิมไงน่าเสียดายนะ ผมเทรดบิตเนี่ย มันมีเทคนิคอยู่ แต่ พอผมเทรดบิตเยอะๆอะแล้วกลับไปเทรดดิจิตอลอะมันเทรดไม่ได้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนเป็นช่วงกราฟไหลผมเห็นในกลุ่ม community เขาคุยกันอยู่ว่าช่วงนี้ธนาคารปิด4เจ้า ก็เลยจะเทรดยากนิดนึงกราฟอาจจะไหล ก็ไหลจริง แม่ง ดูดิ คือขึ้นลงลง อันนี้เป็นสคริปต์ที่ผมให้ในช่องนี้ก็เคยลง สคริปต์ของ แชท นะฮะ เนี่ย Japanese currency ไหลยาวลงยาว แต่อาจจะมันมาชน BB แล้วมันอาจจะกลับตัวนะ แต่ก็มีโอกาสที่จะลงไปถึงตรงนี้อยู่ ซึ่งผมจะไม่เข้า <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ผมเทรดบิตเยอะมาก ดิจิตอลรอเทรดพร้อมโค้ดเลย ผมไม่ไหวว่ะช่วงนี้ สภาพจิตใจ ถือว่าวันนี้ผมกำไร2บาท <laughs> เมื่อวานมันมี357แล้วนี่มี359กำไรนะกำไรคือกำไรเว้ยกำไรมากน้อยคือกำไร ไปไปไป พูดมากเกินไปละ ไปครับเจอกันคลิปหน้าเนาะ6นาที โม้เล่นๆเฉยๆ